กรณีวัดบางคลานต้องบอกเลยว่ากรณีวัดบางคลานเนี่ยยืดเยื้อมาเป็นเวลานานและที่สำคัญล่าสุดตามข่าวที่เราทราบกันมานะครับก็คือว่าเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองเนี่ยนะครับได้เข้าไปที่วัดเพื่อจะเข้าไปนะครับให้เจ้าวาดองค์ใหม่เข้าไปจัดการที่วัดก็โดนขัดขวางนะครับโดนขัดฝางโดยนักเลงนะครับหรือคนใหญ่คนโตนะครับที่คุมวัดอยู่เอามาแจวัดเอามาล็อกแล้วก็ปะทะทำให้เจ้าหน้าที่เกิดการบาดเจ็บทำให้เจ้าหน้าที่นะครับทรัพย์สินเสียหายอะไรหลายอย่างแต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่นั่งมองได้แต่นั่งดูและทำอะไรไม่ได้ปล่อยให้คนเหล่านั้นนะครับใช้อิทธิพลของตัวเองสามารถครอบครองวัดได้เจ้าหน้าที่นะครับบ้านเมืองก็ไม่สามารถเข้าไปในวัดได้จนถึงทุกวันนี้ล่าสุดนะครับก็มีข่าวออกมาแบบนี้ครับไวยากรณ์วัด ไวยาวัจกรนะครับไวยาวัจกรนำหลักฐานเด็ดลุยเอาผิดคนร่วมก่อเหตุบุกยึดวัดบางคลาน ไวยาวัจกรนะครับวัดบางคลานควงทนายความนำหลักฐานแจ้งความตำรวจนะครับสภ.โพทะเลเอาผิดผู้ร่วมก่อเหตุบุกยึดวัดชี้ทำลายพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงวันที่ 16 กรกฎาคม 256 ที่สภ.โพทะเลอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนายพรเพ็งไวยาวัจกรวัดหิรัญญารามหรือวัดหลวงพ่อเงินบางคลานพร้อมด้วยนายธรรมราชสารปัญญาประธานกองบุญทนายความธรรมราชทนายฟาร์มและหม่อมหลวงการตะพงวรวุฒิหม่อมช้างประธานชมรมลูกตถาคตนะครับเดินทางเข้าแจ้งฟาร์มต่อร้อยตำรวจเอกสิโรธเพชรดีพนักงานสอบสวนสภ.โพทะเลเพื่อดำเนินคดีเอาผิดทางกฎหมายกับนะครับต่อกลุ่มนะครับลูกศิษย์อดีตเจ้าวาดวัดองค์เก่าร่วมกันกระทำการบุกยึดครอบครองวัดบางคลาน และร่วมกันต่อต้านทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองรวมทั้งทำลายทรัพย์สินของทางราชการที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติการทวงคืนวัดบางคลานเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยหลักฐานนะครับรูปถ่ายและคลิปวิดีโอต่างๆเป็นหลักฐานการละเมิดกฎหมายการกระทำผิดในข้อหาร่วมกันบุกรุกยึดครองวัดโดยกว่า 5 คนขึ้นไปและข้อหาร่วมกันสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะครับของเจ้าพนักงานและข้อหาร่วมกันใช้อาวุธทำลายทรัพย์สินภายในวัดเสียหายและสาบสูญไปทั้งนี้พนักงานสอบสวนจะได้รวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายพรปันเพ็งกล่าวว่าได้ขออำนาจศาลคุ้มครองวัดบางคลานชั่วคราวและศาลจังหวัดพิจิตรมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวคดีแพ่งหมายเลขดำที่ 393/256 ให้จำเลยคือนายธนกิจนายสนองนายณรงค์นายอัมพรและนางสาวจำเนียนขอสงวนนามสกุลเนี่ยนะครับจำเลยทั้ง5เมื่อวันที่13กรกฎาคม256โดยมีคำสั่งให้จำเลยทั้ง5ปลดล็อกแม่กุญแจและนำโซ่ออกจากประตูรั้ววัดบางคลานทุกบานพร้อมห้ามจำเลยทั้ง5และบริวารปิดประตูรั้ววัดห้ามกีดฝางไม่ให้เจ้าอาวาสและคณะกรรมการเข้าไปดำเนินการภายในวัดเป็นการชั่วคราวจนฝ่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นรวมทั้งคดีอาญาหมายเลข 595/2566 ระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดพิจิตรโจทก์นางสาวประภานันท์หรือสุภาอยู่ยืดจำเลยที่1กับพวกรวม15คนเมื่อวันที่13กรกฎาคม256ศาลจังหวัดพิจิตรมีคำสั่งห้ามมิให้จำเลยทั้ง15กระทำการใดอันเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่และการประกอบสาธารณกิจของพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าอาวาสและให้เข้าออกในเวลาตามที่วัดกำหนดมิฉะนั้นศาลจะพิจารณาเกี่ยวกับการเพิกถอนสัญญาประกันแจ้งคำสั่งให้จำเลยทราบ นายพรกล่าวต่อว่าเนื่องจากวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ภายในวัดบางคลานโดยเจ้าวาดที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะสงฆ์จะไปปฏิบัติหน้าที่ภายในวัดโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงรวมถึงผู้ว่านะครับนายอำเภอและตำรวจที่จะนำเจ้าวาดเข้าไปในวัดแต่เข้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงโดยมีผู้ต่อต้านนะครับซึ่งมีแกนนำชุดเดิมใช้น้ำผสมยาฆ่าแมลงใช้ก้อนหินใช้หนังสติ๊กยิงลูกหินลูกแก้วและปืนยิงอัดลมทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ทางราชการนายพรกล่าวว่ารวมทั้งปิดประตูวัดยึดครองนะครับควบคุมวัดซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองในการต่อต้านอำนาจรัฐซึ่งพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าวาดก็ได้มอบให้กับตนรวบรวมพยานหลักฐานตามภาพถ่ายและคลิปต่างๆมาพร้อมกับทนายฟาร์มและที่ปรึกษาของท่านเจ้าวาดมาแจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนสภ.โพนทะเล ในข้อหาร่วมกันนะครับบุกรุกนะครับครอบครองวัดนิติบุคคลมากกว่า5คนขึ้นไปร่วมข้อหาร่วมกันต่อสู้ขัดฝางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าวาดและร่วมกันใช้อาวุธทำลายให้ทรัพย์สินภายในวัดเสียหายและสาบสูญไปนะครับนายพรกล่าวอีกว่าจากที่ตรวจสอบพบว่ามีทรัพย์สินสูญหายไปหลายรายการส่วนแกนนำที่ปกระดมมีหลายคนและมีชายชุดดำที่ถูกจับก่อนหน้านี้ที่อยู่ในระหว่างการประกัน ก็กลับมาปิดวัดอีกรวมทั้งมีคนที่กำลังถูกดำเนินคดีในชั้นศาลและที่ศาลตัดสินห้ามเข้าวัดห้ามยุ่งเกี่ยวนะครับภายในวัดบางคลานที่มาร่วมบุกรุกวัดและทำร้ายนะครับเจ้าหน้าที่ทางราชการที่มาปฏิบัติหน้าที่อีกด้วย นายพรกล่าวว่าซึ่งตรงนี้เราจะได้เห็นว่าเมื่อทำผิดซ้ำๆอย่างที่ไม่ควรได้การประกันตัวในชั้นตำรวจควรไปคุยกันในชั้นศาลถ้าอยากประกันตัวก็ไปประกันในชั้นศาลทั้งนี้การกระทำผิดที่รุนแรงอย่างนี้มีบุคคลที่มีอำนาจมีอิทธิพลคอยบัญชาการสั่งการปลุกระดมหนุนหลังชาวบ้านทำชาวบ้านเข้าใจผิดและการกระทำดังกล่าวมีการวางแผนก่อความรุนแรงรวมทั้งตั้งตัวไม่ยอมรับข้อกฎหมายบ้านเมืองและไม่ฟังคำสั่งศาลถือเป็นการประเมิน ถึงเป็นการละเมิดกฎหมายมันยิ่งฝ่าโจรเสียอีกนะครับจึงเห็นควรดำเนินการให้เด็ดขาด ด้านนายธรรมราชกล่าวว่ากองบุญทนายความธรรมราชอาสามาเป็นทนายความให้กับวัดบางคลานซึ่งจากกรณีที่มีเหตุการณ์ความรุนแรงที่ผ่านมาภายในวัดบางคลานที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นภายในวัดอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนจากทั่วประเทศตนอยากให้ประชาชนคนไทยมองขึ้นไปบนฟ้าว่าการผันแปรของประเทศนั้นยังดีอยู่ไหมกฎหมายต่างๆนะครับที่มียังสามารถบังคับใช้ได้หรือไม่ผู้ที่ร่วมกันกระทำความผิดกฎหมายนายธรรมราชกล่าวต่อว่า และกฎหมายนั้นยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหมกับการที่ทางราชการต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกับผู้ที่บุกยึดครองวัดและการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าฝืนอำนาจศาลจึงอยากให้ประชาชนคนไทยนะครับลองมองดูว่าวัดบางคลานยังอยู่ใน ประคองของประเทศไทยหรือไม่และยังบังคับใช้กฎหมายได้อยู่ไหมนะครับทางกองบุญทนายฟาร์มจึงรวบรวมพยานหลักฐานร้องทุกข์กล่าวโทษต่อผู้กระทำความผิดบุกรุกวัดบางคลานและทำร้ายเจ้าหน้าที่ทางราชการ ด้านหม่อมหลวงการพลกล่าวว่าการดำเนินการนะครับของใครก็ตามที่ทำการยึดวัดเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและถือว่าเป็นเรื่องอันตรายต่อเรื่องศีลธรรมและเป็นการทำลายพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงและถือว่าเป็นการทำลายวัดทั้งหมดที่มีอยู่กว่า 30,000 วัดรวมทั้งเป็นการทำลายพระสงฆ์อีก 200,000 รูปที่อยู่ในประเทศไทยอีกด้วย หม่อมหลวงการพลกล่าวต่อว่านะครับ หม่อมหลวงการตะพงนะครับกล่าวต่อว่าซึ่งการกระทำของกลุ่มบุกรุกวัดบางคลานนั้นถือว่าเขาไม่ได้ทำลายเพียงพระสงฆ์แค่องค์เดียวแต่ทำลายพระ 200,000 รูปซึ่งถือว่าเป็นการทำบาปที่มีบาปเป็นมหันต์และเรื่องนี้ประชาชนที่อยู่ในศาสนาพุทธไม่ ไม่สำนึกว่าวัดที่เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์สำหรับวัดที่เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยการบุกรุกวัดบางคลานเป็นเรื่องที่อันตรายต่อพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ผมเห็นว่าเรื่องนี้เราเองและชาวพุทธไม่สามารถรับได้ซึ่งการใช้อำนาจพลเรือนหรืออำนาจอิทธิพลต่างๆปลุกระดมเข้าไปยึดที่อยู่ของศาสนาสงฆ์นะครับจะไม่ว่าใครก็ตามแต่เป็นการทำผิดกฎหมายทั้งนี้นะครับ ชาวพุทธทุกคนจึงเวลาต้องออกมาปกป้องวัดหม่อมหลวงการตะพงกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับบรรยากาศที่วัดบางคลานกลุ่มต่อต้านเจ้าอาวาสวัดบางคลานหลังก่อเหตุไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อเงินเนื่องจากหวาดกลัวหวาดระแวงเกรงปัญหาและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในวัดทำให้วัดเงียบเหงารวมถึงบรรดาร้านค้าที่อยู่ในชุมชนบริเวณวัดที่ประกอบกิจการร้านค้าร้านอาหารต้องขาดรายได้จากนักท่องเที่ยว โดยผู้ประกอบการร้านค้าหน้าวัดบางคลานกล่าวว่าในช่วงทุกวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยววัดแต่หลังมีเหตุการณ์จึงทำให้นักท่องเที่ยวน้อยลงจนส่งผลกระทบกับร้านค้าที่ขายของไม่ได้และอยากให้เร่งแก้ไขหาข้อยุติปัญหาความขัดแย้งให้วัดคืนมาอยู่ในสภาพปกติตามเดิม ต้องบอกก่อนนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับของวัดบางคลานซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับมันยาวนานมามากนะครับยาวนานมาว่าโอ้โหตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่ก็ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมนะครับเจ้าหน้าที่รัฐถึงไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยทำไมเจ้าหน้าที่วัดถึงไม่จัดการได้เลยมีอิทธิพลอะไรหรือนะครับตามข้อมูลนะครับตามข่าวที่ออกมาว่ามีสวคนหนึ่งนะครับเข้าไปเป็นแกนนำไม่รู้นะครับอันนี้คือตามข่าวนะครับว่านะครับเป็นคนหนุนเป็นคนสนับสนุนนะครับให้คนเหล่านี้กระทำการแบบนี้ใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ตามข่าวที่ออกว่ามีสวคนดังคนหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่านะครับเมื่อมีสวคนดังเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐเองไม่สามารถที่จะกล้าที่จะลงมือหรือไม่สามารถที่จะกล้าทำอะไรได้ก็เลยต้องปล่อยให้ยืดเยื้อมาแบบนี้เท่ากับวันนี้นะครับปล่อยให้นะครับคนที่มีอิทธิพลนะครับพวกที่มีอิทธิพลหรือสร้างอิทธิพลหรือบุคคลเหล่านี้มามีอำนาจเหนือนะครับกฎหมายเหนือ หน่วยงานราชการหรือเหนือนะครับคนของรัฐหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงและที่สำคัญตอนนี้นะครับเห็นว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับสวคนดังนี้แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับไปถึงไหนแล้วหรือยังไงและขณะนี้ลองคิดดูนะครับว่ามีทั้งหมายศาลมีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีทั้งผู้ว่านายอำเภอเข้าไปนะครับบุคคลนะครับที่ทรงอิทธิพลขนาดนี้ยังกล้าที่จะทำขนาดนี้แล้วลองคิดดูว่านะครับบ้านเมืองจะเป็นยังไงแล้วทำไมเจ้าหน้าที่นะครับบ้านเมืองถึงไม่จัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดไม่จัดการเรื่องนี้ให้ที่สุด เกิดอะไรขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ประชาชนอย่างผมตั้งคำถามเอาไว้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่บ้านเมืองถึงไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้ เพราะอะไรทำไมถึงปล่อยให้กลุ่มพวกมีอิทธิพลมาทำแบบนี้ เพราะการทำแบบนี้มันไม่แค่ เหยียบย่ำวัดอย่างเดียว ไม่ได้ทำแค่วัดอย่างที่บอกว่ามันคือการที่มีอิทธิพลมันคือผลประโยชน์มหาศาลหรือเปล่า และที่สำคัญเหตุผลเพราะว่ามีสวคนดังเข้าไปเกี่ยวข้อง มีสวคนดังไปหนุนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้นะครับ เพราะตามข่าวที่ออกมาเป็นแบบนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องรอติดตามกันนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะสามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ยังไง และเจ้าหน้าที่รัฐจะจัดการเรื่องนี้นะครับ เมื่อไหร่ เร็วแค่ไหน หรือปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านมา เพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นมายาวนานตั้งแต่ปี 2563 จนณวันนี้ก็เท่ากับเกือบ 4 ปีแล้วที่เป็นแบบนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นไง ถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ